พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเพื่อเดี๋ยวด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ พระคำของพระเจ้าอยู่ใน2ทิโมธีครับบทที่4ข้อที่1ถึงข้อที่5นะครับ พี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับเราเปิดแล้วเรา ดูไปด้วยกันนะครับ ผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน2011นะครับ2ทิโมธีครับบทที่4ข้อที่1ถึงข้อที่5นะครับ ข้าพเจ้าขอเตือนท่านอย่างจริงจังเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าและพระเยซูคริสต์ ผู้จะทรงพิพากษาคนเป็นและคนตาย และขอเตือนโดยอ้างถึงการมาปรากฏของพระองค์และราชอาณาจักรของพระองค์ว่า จงประกาศพระวจนะ จงทำอย่างขมักเขม้นทั้งในขณะที่คนสนใจและไม่สนใจ จงชักชวนตักเตือนและหนุนใจ ด้วยความอดทนและด้วยการสั่งสอนอย่างเต็มที่ เพราะจะถึงเวลาที่คนจะทนต่อคำสอนที่ถูกต้องไม่ได้ แต่พวกเขาจะรวบรวมบรรดาอาจารย์ไว้สำหรับตนตามความอยากของตัวเองเพื่อสนองหูที่คัน พวกเขาจะเลิกฟังความจริงแล้วหันไปฟังนิยายต่างๆข้อที่5นะครับ แต่ท่านจงหนักแน่นมั่นคง ทุกเรื่องจงอดทนต่อความทุกข์ยาก จงทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวประเสริฐ และจงทำพันธกิจของท่าน ให้ครบบริบูรณ์ พี่น้องครับพระคัมภีร์ในเช้านี้นะครับเป็นถ้อยคำที่อาจารย์เปาโลนั้นได้เตือน นะได้เตือน ลูกในความเชื่อนั้นนะครับก็คือทิโมธีพี่น้องครับพี่น้องอาจารย์เปาโลนั้นเรียกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ ใกล้จะสุดท้ายปลายทางชีวิตที่อยู่บนโลกนี้ของท่านแล้วนะครับนะ ท่านเขียนถึงทิโมธีที่เป็น ศิษยาภิบาลหนุ่มนะครับที่ท่านมอบหมายดูแลคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสให้พี่น้องครับ พี่น้องคำว่าทิโมธีที่เป็นศิษยาภิบาลหนุ่มในที่นี้นะหนุ่มในสมัย ยุคนั้นนะครับก็คืออายุ40ขึ้นแล้วครับนะเรียกว่ายังหนุ่มอยู่นะพี่น้องครับอาจารย์เปาโลกำลังจะถูกตัดสินประหารชีวิตครับ ท่านกำลังจะเสียชีวิต ท่านเขียนจดหมายนี้มาถึง ทิโมธีครับลูกในความเชื่อของท่านและศิษยาภิบาลนะที่ท่านได้มอบหมายให้ดูแลคริสตจักรที่เอเฟซัสพี่น้องครับคำหลักที่อาจารย์ทิโมธีพูดนั้นก็คือว่าให้ทิโมธีนั้น เทศนาสั่งสอนครับ ทั้งในขณะที่ สุขสบายนะมีคนสนใจมีคนตอบสนองและในขณะที่ลำบาก มีคนปฏิเสธนะครับภาษาอังกฤษว่า in season and out of season นะภาษาไทยแปลงี้ครับว่าในขณะให้เทศนานะครับทั้งขณะที่คนสนใจฟัง และคนไม่สนใจฟังพี่น้องนะ ในข้อที่2นะครับบอกว่า ทั้งคนที่สนใจและไม่สนใจนะจงทำอย่างขมักเขม้นครับในการประกาศ พระวจนะ พี่น้องครับความสำคัญของศิษยาภิบาล นะความสำคัญของอาจารย์หรือศิษยาภิบาลนะครับคือการประกาศข่าวประเสริฐครับ และหน้าที่หลักที่สำคัญหนึ่งที่อาจารย์เปาโลได้เน้นย้ำให้กับศิษยาภิบาลนะครับหรือคนที่ดูแลคริสตจักรนั้นก็คือว่าต้องประกาศ เทศนาถ้อยคำของพระเจ้าครับ สอนพระวจนะคำของพระเจ้า นะเพื่อที่ทุกคนที่ได้ยินได้ฟังนั้นจะมีความเชื่อจะได้ยินจะได้รับความรอดและเตรียมเขาครับเพื่อ ในข้อที่1ถึง2นะครับเพื่อ รอการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ครั้งที่2ครับ นะครับดังนั้นการเทศนาสั่งสอนนั้นจึงต้องมีวัตถุประสงค์ครับ นะเพื่อที่จะเตรียมธรรมิกชนเพื่อให้เขามีความเชื่อ เพื่อให้เขาได้รับความรอด เพื่อประกาศถ้อยคำของพระเจ้าและเตรียมเขาครับในการรอรับการเสด็จกลับมาครั้งที่2ของพระเยซู ในข้อที่1ข้อที่2พี่น้อง อาจารย์เปาโลบอกนะครับว่าพระคำของพระเจ้านั้นใช้ครับ เพื่อจะชี้แนะ เปลี่ยนแปลงแก้ไข นะสิ่งที่ตักเตือน ชักชวนหนุนใจ นะให้คนนั้นกลับใจใหม่พี่น้องครับ นะอาจารย์เปาโลก็ย้ำต่อนะครับว่าในวาระสุดท้ายนั้นจะมีคนที่เรียกว่า ไม่ฟังพระคำของพระเจ้าครับไปฟังเรื่องอื่นหรืออยากฟังเฉพาะในสิ่งที่ตัวเองอยากฟังพี่น้อง นะ อยากฟังเฉพาะ ยกตัวอย่างนะครับขอยกตัวอย่างอยากฟังเฉพาะพระพรของพระเจ้าว่าวันนี้ฉันจะได้พระพรอะไรบ้างจากพระเจ้า นะอยากฟังเฉพาะ ในสิ่งที่ตัวเองนั้นคิดว่าเราจะได้ประโยชน์ในขณะที่อย่างอื่นนั้นก็ไม่อยากฟังพี่น้องหลายครั้งการเทศนากลายเป็นการฟังเพื่อที่จะบันเทิงหรือฟังเพื่อที่จะ entertain นะครับ ให้ความเข้าใจทางสมองตัวเองมากขึ้นให้รู้มากขึ้น พระคัมภีร์บอกนะครับยิ่งมีความรู้มากขึ้นก็ยิ่งเสริมสร้างความหยิ่งยโสพี่น้องนะ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับของมนุษย์คนบาปครับนะยิ่งรู้พระคำมากขึ้นแทนที่จะถ่อมใจลงนะครับแทนที่จะ เชื่อฟังพระเจ้ามากขึ้น นะมีชีวิตที่เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นยิ่งรู้มากขึ้น กลับกลายเป็นการยิ่งเสริมสร้างความเย่อหยิ่งของตัวเองนะคิดว่าตัวเองนั้นรู้เยอะนะครับแล้วก็ตัวเองนั้นถูกต้องเสมออันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายครับซึ่งอาจารย์เปาโลได้เตือน นะทิโมธีนะครับให้เทศนาสั่งสอนคนในขณะที่คนนั้นจะมีฟังและไม่ฟังพี่น้องครับอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะที่อาจารย์เปาโลได้เตือนทิโมธีไว้แล้วครับ พี่น้องยุคปัจจุบันนี้เราอยู่ในยุคที่เรียกว่า วัฒนธรรมนะบางทีฟังคำเทศนาเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะต้องการที่ ตอบสนองนะต้องการที่เรานั้นจะรับพระพรอย่างเดียวไม่ได้คิดที่จะกลับใจใหม่จากความบาปนะไม่ได้คิดที่ว่าเป็นการจ่ายราคาด้วยนะครับนะและหลายครั้งคำเทศนานั้นเมื่อเทศพระคำของพระเจ้าอย่างตรงไปตรงมานะครับก็จะขัดแย้งกับวัฒนธรรมในโลกยุคปัจจุบันครับซึ่งในสมัยของโรมก็เหมือนกันครับ นะเรื่องทางเพศ นะเพศนอกเหนือชีวิตสมรส เรื่องการรักร่วมเพศ นะเรื่องเกี่ยวกับ ต่าง หลายๆเรื่องนะครับนะเรื่องการทำแท้งนะครับสิ่งต่างเหล่านี้ครับก็เป็นสิ่งที่ พระคัมภีร์ได้เตือนไว้พี่น้องครับนะซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้ครับ ผู้เทศนาก็จะต้อง เทศตามพระคำของพระเจ้าพี่น้องนะนั่นคือสิ่งที่ อาจารย์เปาโลได้ สนับสนุนหนุนใจเตือนใจทิโมธีนะครับนะว่าให้ระมัดระวังนะในการเทศนาพระคำพระเจ้าและเทศนาพระคำของพระเจ้านั้นด้วยความสัตย์ซื่อครับ ด้วยความสัตย์ซื่อและจะต้องอดทนมั่นคงครับ ในการประกาศข่าวประเสริฐ ประการที่2นะพี่น้องครับนอกจากการเทศนาพระคำของพระเจ้าแล้วนะ ประการที่2นะครับการเทศนานั้นคือการประกาศด้วยครับ เป็นการประกาศแผ่นดินของพระเจ้า นะประกาศ ว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นกษัตริย์ ประกาศราชอาณาจักรของพระเจ้า นะประกาศข่าวประเสริฐ นะการเทศนานะครับ เทศนานั้นจึงเป็นในเรื่องของการประกาศด้วยครับนะการ ที่คนนั้นจะได้ยินข่าวประเสริฐ เพื่อที่เขานั้นจะกลับใจใหม่และได้รับความรอดเข้ามาในแผ่นดินของพระเจ้าพี่น้องครับนะประการที่2นะครับเรื่องของการเทศนาพี่น้องครับนะและการเทศนานั้น จะต้อง ตามพระคำของพระเจ้าครับสัตย์ซื่อตามพระคำของพระเจ้านะไม่ใช่ไปเอา เรื่องเทพนิยายใดๆหรือหลักจิตวิทยาใดๆนะครับมาในการทดแทนพระคำของพระเจ้าครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ที่อาจารย์เปาโลได้ย้ำเตือนกับทิโมธีครับและย้ำเตือนกับ ศิษยาภิบาลนะครับกับอาจารย์นะครับในคริสตจักรนะที่ต้องมีบทบาทหน้าที่นะความรับผิดชอบนะครับในการประกาศข่าวประเสริฐอย่างตรงไปตรงมาพี่น้องครับนะขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระคำของพระเจ้านะที่ให้เรานั้นได้มีโอกาสได้เทศนาพระคำของพระเจ้าอย่างตรงไปตรงมาครับกับศิษยาภิบาลในคริสตจักรนะครับคริสตจักร จะต้องเทศนา พระคำของพระเจ้าครับ ไม่ได้เทศนาสิ่งอื่นนะเป็นการเทศนา เป็นบทบาทหน้าที่ที่สำคัญครับที่หนักมาก นะที่อาจารย์เปาโลได้ย้ำกับทิโมธีนะครับ ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญครับที่ผู้เทศนั้นจะต้องเทศถ้อยคำของพระเจ้านะครับไม่ได้ไปเทศสิ่งอื่นครับเทศพระคำของพระเจ้าเท่านั้นพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญครับที่อาจารย์เปาโลได้เน้นย้ำเทศทั้ง in season และ out of season ทั้งคนที่อยากฟังทั้งคนที่ไม่อยากฟังเทศแม้จะต้องเจอการต่อต้าน พูดถึงความจริงของพระคำพระเจ้าครับแม้จะมีการต่อต้านนะครับและแม้จะมีคนที่ไม่พอใจ ในคำเทศนานั้นนะครับ พี่น้องครับ หลายคนมักจะเป็นเรียกว่า เป็นคนที่สนใจแต่ความต้องการของตนเองครับ นะบางทีฟังพระคำของพระเจ้าแล้วเนี่ยก็ ดูแต่ตัวเองเป็นหลักอันนี้ก็อันตรายครับหรือว่าจะมีคนที่กบฏนะไม่เชื่อฟัง ถ้อยคำพระเจ้าก็จะมีครับคนเหล่านี้ก็จะเกลียดคำเทศนาครับนะไม่อยากฟังนะแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก็ทำให้ คนที่สอนพระคำของพระเจ้านั้นจะต้อง สัตย์ซื่อครับและอดทนนะในการแบ่งปันพระคำของพระเจ้าอย่างตรงไปตรงมาพี่น้องนะเพื่อที่เป็นการประกาศพระคำของพระเจ้าครับเพื่อที่พระคำของพระเจ้านั้นโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงแก้ไขและปรับปรุงคนให้ดีครับในทางธรรม นะนั่นจะเป็นภาระที่หนักอึ้งนะครับของคนที่รับผิดชอบในการเทศนาถ้อยคำของพระเจ้านะขอบคุณพระเจ้านะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับพันธกิจ โดยพระคำของพระเจ้าการเทศนาถ้อยคำของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเราทุกคนด้วยพระเจ้าข้าที่เรานั้นจะสัตย์ซื่อต่อถ้อยคำของพระองค์ สัตย์ซื่อต่อพระคัมภีร์พระคำของพระเจ้าและเทศนาประกาศแผ่นดินของพระองค์ประกาศข่าวประเสริฐ เพราะเป็นผู้ที่ประกาศกษัตริย์ของเราคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระบิดาลูกขอบคุณพระองค์เจ้าที่เรานั้นจะเทศนาสั่งสอนทั้งคนที่สนใจและคนที่ไม่สนใจทั้งเวลาที่มีคนตอบสนองและในเวลาที่มีคนไม่ตอบสนองทั้งเวลาที่มีคนเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าและมีคนที่ปฏิเสธ ที่จะไม่ฟังถ้อยคำของพระเจ้าและต่อต้านถ้อยคำของพระองค์พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์เจ้าที่งานนี้เป็นงานที่หนักอึ้งแต่เป็นงานที่พระองค์ทรงสนพระทัยและทรงเป็นภาระขอบคุณพระองค์เจ้าที่เรานั้นจะเป็นผู้เทศนาถ้อยคำของพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อขอบคุณพระองค์กราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับเมื่อเราฟังพระคำของพระเจ้านะในคำเทศนานะครับ เราไม่ได้ฟังเพียงแค่ความรู้ความเข้าใจที่จะมากขึ้นนะครับ อาจารย์เปาโลบอกชัดเจนครับยิ่งรู้เยอะก็ยิ่งหยิ่งทะนง นะนั่นคือมนุษย์ครับขอให้เราฟังคำเทศนานั้นโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงครับ นะเพื่อที่เรานั้นจะ กลับใจใหม่ เพื่อที่เรานั้นจะมีชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้า และนำสิ่งที่พระเจ้าเตือนเรานั้นพูดกับเรานั้นไปปรับปรุงไปใช้แก้ไขในชีวิตของเราครับเพื่อเราจะรับพระพรนะและเป็นพรให้กับทุกคนครับอาเมนนะพี่น้องครับนะขอบคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับ